คือเหรียญหลวงปู่ทวดเนื้อทองคำ ในวันนี้เนี่ยเราจะมาคุยถึง เหรียญหลวงปู่ทวดรุ่นหนึ่งที่แม้ว่าไม่ทันอาจารย์ทิมแต่เสี่ยกุยเก็บ กล้าเก็บอย่าง จริงจังก็คือเหรียญเบตง2ที่สร้างโดยท่านสวัสดิ์โชติพานิชอดีตประธานศาลฎีกาครับเสี่ยกุยครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมกุ๋ยรัชดาวันนี้เรามาพบกับแฟนๆพระเครื่อง ในวันพุธที่ 27 สิงหาคมปี 2563 วันนี้ เราจะมาสนทนากับคุณไตรเทพในเรื่องปัญหา ก็คือแฟนๆพระเครื่องแฟนคลับของคุณไตรเทพไม่ได้รับ ข้อมูลที่เรามีการแจกวันแม่ในเรื่อง
ครับผม
ราคาพิเศษ
ครับ
50% ของเหรียญเบตง2
ครับมีแฟนคลับเรียกร้องว่าทำไม ช่องไตรเทพไม่มานำเสนอ เรื่องการจัดโปรแกรมพิเศษของเซกุย เรื่องเหรียญเบตง2เหรียญหลวงปู่ทวดเบตง2เซกุยครับปกตินี้เหรียญเท่าไหร่เหรียญนี้เท่าไหร่ครับ
ครับ เหรียญหนึ่งเราขายอยู่ 4,000 บาทนะครับพร้อมใบการันตีนะครับก็คืออย่างนี้นะครับ
เป็นเหรียญเปลือย
แต่ เป็นเหรียญเปลือยเพราะว่าถ้าเลี่ยมทองก็
ครับ
9,000 กว่านะครับ
9,000 กว่าแต่นี้ผมจะมาขอพิเศษในแฟนคลับรายการ
ของแฟน
ทางช่องผม
ไม่มีปัญหาสำหรับคุณไตรเทพเราพวกกัน
ครับ
ยังไงแฟนคลับของคุณไตรเทพก็คือแฟนคลับผมนั่นแหละ
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้น ในเมื่อพลาดตรงนั้นพลาดที่ไม่ได้ไปพูดถึงวันนี้เราก็มาชดเชยให้กับแฟนคลับของคุณไตรเทพอีก10วัน
ครับ อีก10 วัน
นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป
ในราคาเหรียญเท่าไหร่ครับเฮีย
เหรียญละ 2,000 บาทนะครับเป็นเหรียญเปลือยซึ่งมีใบการันตีแต่ไม่มีกล่องกล่องนี้มีไว้สำหรับ
ครับ ครับ
เลี่ยมทองนะครับถ้าเลี่ยมทองแล้วมันตก
ครับ
9,200 บาท
ครับ
นะครับ
เฮียครับเหรียญรุ่นนี้มีความพิเศษตรงไหนครับเฮียถึงกล้าเก็บ
ความพิเศษก็คือแฟนๆพระเครื่องน่าจะจำได้ว่าการสร้างหลวงปู่ทวดมีตั้งแต่พ.ศ. 2497 เป็นต้นมา
ครับ
แต่ 2497 เนื่องจากเป็นสร้างเป็นเนื้อว่านแต่มาสร้างเป็นโลหะก็คือปี 2500 ทีนี้พอปี 2500 มาถึงปี 2505 ก็คือท่านสวัสดิ์โชติพานิชอดีต ประธานศาลฎีกาท่านได้สร้างเบตงหนึ่งนะครับเป็นรูปรอยองค์นะครับเบตงหนึ่งเวลานี้เนื้อนวะองค์ละล้านกว่าบาทนะครับ
ครับ
ไม่จะพูดถึงทองคำนะครับ
ครับ
แล้วท่านก็ต่อมาในปี 2508 ท่านก็มาสร้างในปี 2508 ก็จะไปบัวรอบก้นลายเซ็น
ครับ
องค์ก็เป็นล้านเช่นกัน
ครับ
จนคณะสุดท้ายที่ท่านสวัสดิ์นี้ได้ เกษียณท่านได้สร้างทิ้งไว้อีกรุ่นหนึ่งก็คือ เบตง2นะครับ
ครับ
เบตง2นี้ ท่านนี้ฝาก ผลงานไว้ทั้งหมด โดยที่ท่านไม่มีเรื่องของพุทธมานิตหรือผลประโยชน์แม้แต่บาทเดียว มีแต่ทำคุณประโยชน์ให้สังคมและพุทธศาสนา เพราะฉะนั้นท่านมาสร้างรุ่นนี้ท่านยังเก็บไว้ หลัง สิ้นสุดท่านแล้วไว้ในงานอีก 1,500 เหรียญ ทีนี้ผมเห็นว่าเป็นพระที่พิธีดีการสร้างเจตนาบริสุทธิ์เพราะฉะนั้นรุ่นนี้ผมถึงเก็บไว้มากมายนะครับแล้วก็เป็นรุ่นเดียวที่ไม่ใช่อาจารย์ทิมสร้างแล้วผมเก็บเพราะผมนับถือท่านสวัสดิ์โชติพานิช กับการที่ท่านทำคุณประโยชน์
ทางเสี่ยกุยที่เมตตาทางช่องนี้ก็คือเริ่มวันนี้วันที่เท่าไหร่นะพี่กุย
นะครับ ก่อนนับตั้งแต่วันนี้ที่27เป็นต้นไป10 วันนะครับ
27 27 28 29 30 31 32 33 3
ท่านสามารถสั่งซื้อ ในไลน์เข้ามานะครับในเบอร์นี้นะครับ ในเบอร์นี้นะครับ
เปิด
<coughs> ทั้งไลน์ทั้งเบอร์ใช้เบอร์เดียวกันนะครับ คือในองค์ละ 2,000 บาท
ครับ
ค่าส่ง100จะเป็น 2,100 บาทนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้น ก็อีก10วันนะครับ
อีก 10 วันหลังจากนี้เฮียกุยครับนอกจากเฮียกุยมีเก็บพระหลวงปู่ทวดจำนวนไม่น้อยแล้วเนี่ยสิ่งหนึ่งที่เฮียกุยต้องการทิ้งไว้เป็นประวัติศาสตร์ก็คือ
ครับ ครับ ก็คือหนังสือ
หนังสือเล่มนี้
ครับ
เฮียกุยครับหนังสือเล่มนี้ยังสำคัญยังไงครับเฮียกุยบอกว่าเคยบอกว่าจะเก็บไว้ให้ตายไปกับเฮียกุยเคยพูดเคยคิด
คือเล่มนี้ ในประวัติศาสตร์ของวัดช้างให้60 กว่าปีที่เรารู้จักกันมา
ครับ
ก็ไม่เคยมีประวัติอะไรเลยนะครับมีก็มีเพียงอยู่เล่มนี้เล่มเดียวเมื่อปี
ครับ
2518 นะครับเป็นงานของพระราชทานเพลิงศพอาจารย์ทิมนะครับแล้วจึงทำหนังสือออกมาเป็นหนังสือวัดแจกรายงาน
เป็นหนังสือวัดแจกในงานศพ
เมื่อ 44 ปีที่แล้ว แล้วในนั้นจะมีระบุเวลาการสร้างมีใครบ้างแล้วใช้อะไรมี
ครับ
ใครปลุกเสกมีทั้งหมดอยู่ในนี้
ครับ
รวมทั้งประวัติศาสตร์ที่ผ่านมาก็คือมีอภินิหารหรือเกี่ยวกับเรื่องของแคล้วคลาดหรืออะไรทั้งหมด คนที่มีดังๆทั้งหมดก็อยู่ในนี้อย่างเช่น
อย่างภาพนี้อย่างเช่นภาพนี้
ครับ
ภาพนี้สำคัญยังไงครับพี่กุย
อ๋อในนี้ก็มีอดีตอยู่ในนี้ก็มีคุณอนันต์คณานุรักษ์อยู่สายสดนะครับ
ครับ
แล้วส่วนนี้คุณอุดม
ครับ
ก็คือปัจจุบันเป็นเพื่อนผมมา40 ปีปัจจุบัน
เสียชีวิตแล้วครับ
อยู่แล้ว เรานี่คืออาจารย์ทิมสมัยก่อนวัดช้างให้มีอยู่เพียงเท่านี้ส่วนคุณจำเริงนี่บังเอิญเป็นตากล้องก็เลยไม่ได้อยู่ในรูปนี้เมื่อ60 กว่าปีก่อนวัดช้างให้มีเพียงบานประตู2 บานเท่านั้นนะครับ
นี่คือประวัติ
นี่คือประวัติศาสตร์นะรูปประวัติศาสตร์
หนังสือเล่มนี้เนี่ยมีอะไรสำคัญที่เฮียกุยต้องพูดถึงว่าปาฏิหาริย์
ปาฏิหาริย์ก็คือขออนุญาตต้องเอ่ยนามท่านก็คือพลเอกสิทธิ์จิรโรจน์
คือ ครับ
อดีตปลัดกระทรวงอดีตรัฐมนตรีกระทรวงมหาดไทยซึ่งปัจจุบันท่านก็ยังมีชีวิตอยู่นะครับ
ครับ ครับ
ท่านก็เขียนประวัติที่เจอกับท่านมาก็คืออภินิหารเกิดกับท่าน
ครับ
เพราะฉะนั้นจะมีบันทึกไว้ในนี้
ครับ
ช่วงวันที่แจกพระนะครับซึ่ง ปู่ทิมนี้เสร็จ ปลุกเสกเสร็จ บ่าย 4 โมงก็มีการแจกพระแล้วก็มีการประกาศว่าใครที่รับพระไปแล้ว ถ้าไปใช้มีปริหารหรือมีเรื่องแคล้วคลาดทุกอย่างขอให้ เขียนจดหมายมาเล่า
ครับ
แล้วก็ทั้งหมดมีการบันทึกตั้งมากมายที่คนที่มีเจอปาฏิหาริย์
ปาฏิหาริย์
อยู่ในนี้หมดนะครับเพราะฉะนั้นหนังสือ
ครับ
ของวัดช้างให้มีเพียงเล่มนี้เล่มเดียวแล้วก็พระท่านอาจารย์ทิมสร้างมีอะไรก็อยู่ในเล่มนี้นะครับ เพราะฉะนั้นท่านถ้าบอกว่าท่านเป็นแฟนคลับหลวงปู่ทวดโดยไม่มีหนังสือเล่มนี้ท่านก็ไม่ได้เป็นแฟนคลับนะครับ
ในส่วนรูปถ่ายที่เพิ่มเติมไปอีกนิดนึงเป็นรูป
นี่คือพระที่ผมเก็บ
ครับ
ท่านสร้างในปี 2497 ถึงปี
ครับ
2511จะรวบรวมอยู่ในหนังสือนี้หมดเพียงเล่มเดียวนะครับ
ครับ ครับ สำหรับผู้ที่สนใจพระที่เสี่ยกุยจัดโปรโมชั่นพิเศษในช่วงนี้ก็เข้ามาที่นี่เลยนะครับ
ไลน์ 0863553565 นะครับทั้งไลน์ทั้งโทรศัพท์นะครับ สามารถสั่งซื้อเข้ามาได้นะครับมีเวลา 10 วันนะครับนับตั้งแต่วันนี้นะครับเพราะเหรียญก็เหลือไม่มากแล้ว นะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นรูปนี้นะครับก็คือรูปนี้ก็คือมีเลี่ยมทองแล้วแต่ที่ผมพูดถึง 2,000 บาทพิเศษจาก 4,000 ลงมา 2,000 สำหรับวันแม่นั้นคือเหรียญเปลือยนะครับ แต่เราจะมีใบการันตีให้แต่ไม่มีกล่องให้นะครับ
ครับแค่นี้ครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ